เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน LINE นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวิธีการลบเพื่อนออกจากบัญชีใน LINE แชทของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 วิธีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบแล้วก็สามารถผ่านคลิปนี้ไปได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ก็อย่างแรกให้เรามาที่แอปพลิเคชัน LINE นะคะ ให้เรามาที่หน้าหลักนะคะ แล้วก็มาหาเพื่อนตรงนี้เนาะ มาไล่หาเพื่อนคนที่เราต้องการจะลบอะค่ะสมมติว่าปุ้ยต้องการลบเพื่อนคนนี้เนาะเคนยานะคะ ก็กดแช่ไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการที่1นะคะ เราจะใช้คำสั่งตัวนี้นะคะ ซ่อนจากรายชื่อเพื่อนคลิกไปเลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าซ่อนนะคะ เราจะเห็นว่ารายชื่อเขาหายไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือให้เรามาที่การเพิ่มเพื่อนตรงนี้ที่เป็นคนแล้วก็เครื่องหมายบวกอะค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่ฟันเฟืองอีกรอบนึงนะคะ ด้านบนสุดอะค่ะ แล้วก็ให้เรามาหาคำว่าผู้ใช้ที่ซ่อนค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้เราจะเห็นเพื่อนเราที่เราซ่อนไว้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามากดตรงแก้ไขนะคะ จะมี2คำสั่งนะคะ ให้เราใช้คำสั่งว่าลบ ก็คือถ้าเราใช้คำสั่งลบตรงนี้ก็คือจะเป็นการลบเพื่อนออกบัญชี LINE ของเราเลยนะคะ ก็ให้เรามาเลือกตรงลบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแรกนะคะ ในการลบเพื่อนออกจากบัญชี LINE ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีที่2นะคะ ในการลบเพื่อนออกจากบัญชี LINE ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรามาที่หน้าหลัก แล้วก็มาหาเพื่อนคนที่เราต้องการลบถ้าเจอแล้วก็คือให้เราคลิกค้างเลยค่ะ ต่อมาให้เราใช้คำสั่งว่าบล็อกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลือกบล็อกนะคะ รายชื่อเพื่อนตรงนี้ก็จะหายไปใช่ไหมคะ ต่อมาก็มาที่การเพิ่มเพื่อนตรงนี้ค่ะ ที่เป็นคนแล้วก็เครื่องหมายบวกคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่ฟันเฟืองอีกรอบนึงนะคะ ด้านขวาบนสุดอะค่ะ แล้วก็มาที่ผู้ใช้ที่บล็อกนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะเห็นรายชื่อเพื่อนเราที่เราบล็อกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มากดที่แก้ไขเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ลบเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการลบเพื่อนเราออกจากบัญชี LINE ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่3กันเลยค่ะ วิธีที่3นี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆต้องอัปเดตแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรามาที่หน้าหลัก แล้วก็ให้มาเลือกชื่อเพื่อนเราที่เราต้องการลบออกจากบัญชี LINE ใช่ไหมคะ คลิกค้างไว้เลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงคำว่าลบตรงนี้นะคะ เขาก็จะถามเราใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกลบอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ค่ะ เราก็จะลบเพื่อนออกจากบัญชีไลน์ได้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นทั้ง 3 วิธีในการลบเพื่อนออกจากบัญชีไลน์ของเรานะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันสำหรับคลิปหน้านะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ